สรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าครับ สำหรับเช้าวันใหม่อันสดใส ขอบคุณพระองค์ที่ ให้กำลังใหม่กับเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มการ นมัสการนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับ เช้านี้ ที่พระองค์ทรงมอบกำลังให้กับเราทุกคน และเวลานี้ลูกขอพระองค์ทรงอยู่กับเรา ในการนมัสการ ในการ ฟังถ้อยคำของพระองค์ ฟังสุรเสียงของพระองค์ ขอการ เปลี่ยนแปลงใหม่ ในจิตใจเรา ที่เราจะเข้าหาพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจของเราจริงๆลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ดูบริบทของ พระคัมภีร์ โรมบทที่เจ็ดข้อที่ห้านะครับ ได้กล่าวว่า เพราะว่าเมื่อเราดำเนินชีวิตตามทางโลก ตัณหาชั่ว ที่ธรรมบัญญัติ เร้าให้เราเกิดขึ้นนั้น ได้ทำให้อวัยวะ เราก่อกรรมชั่วนำไปสู่ความตาย ขอบคุณพระเจ้า ในบริบทนี้จะบอกว่าเมื่อเรานำเนินชีวิตตามทางโลก หมายถึง การที่ใช้ชีวิตตาม ตามความต้องการของตัวเอง ตามใจของตัวเอง แต่ ช่วงเวลาก่อนที่เราจะ มารู้จักพระเจ้า ใน พระเยซูคริสต์ ซึ่งเรายังถูกครอบงำด้วยความบาปต่างๆ ด้วยการใช้ชีวิต ที่ติด บางอย่างต่างๆนานา ในการดำเนินชีวิตโดยปราศจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ตัณหา ที่ ตัณหาชั่วที่ธรรมบัญญัติเร้าให้เกิดขึ้นคือเปาโล กำลังเน้นว่าธรรมบัญญัติเอง ไม่ใช่สิ่งชั่วร้ายแต่เมื่อคนมีธรรมธรรมบัญญัติ บาปภายในใจก็ ใช้ กฎนั้นเป็นตัวเร้าให้เรา ให้เกิดความอยากทำผิด เช่นเมื่อมี กฎว่าอย่าลักขโมย ใจของคนบาป ก็จะอยากจะทำในสิ่งนั้นก็คือเพื่อทดลองทดลอง ทดลอง ทดลองว่าทำผิดแล้วจะเป็นยังไง สาม อวัยวะของเราก่อกรรมชั่วนำไปสู่ความตาย หมายถึงบาปที่มีอยู่ในตัวเรานั้นแสดงออกผ่านทางการกระทำ การกระทำและคำพูด ร่างกายเช่นมือเท้าปาก และถ้อยคำที่เป็นถ้อยคำที่ลบๆ และการกระทำเหล่านั้นนำไปสู่ความตายฝ่ายวิญญาณ ซึ่งหมายถึงแยกออกจากพระเยซูคริสต์ แยกออกพระบิดาจากจากพระบิดา ในโรมบทที่เจ็ดข้อที่ห้าได้เขียนไว้ว่า ชี้เห็นว่าสภาพของมนุษย์ก่อนจะได้รับความรอด เราเป็นทาสของบาป บาปใช้ธรรมบัญญัติเป็นเครื่องมือ เล้าให้เราทำผิด และความผิดนั้นนำไปสู่ความตาย แต่ในพระเยซูคริสต์เราได้รับชีวิตนิรันดร์ อาเมน ขอบคุณพระเจ้าครับ
แค่นี้เหรอ รีบนะเนี่ย อาเมนนะครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับถ้อยคำของพระองค์นะครับ ที่ไหลผ่านมาถึงเราในเช้านี้นะฮะ ก็ยังคงตอกย้ำนะครับในเรื่องของเมื่อเรานะครับทำบาป เราพระเจ้าไม่ได้ยินเสียงเรานะครับ พระเจ้าเราไม่ได้เห็นพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้เห็นเรา พระเจ้าไม่ได้ยินเสียงเรา เราไม่ได้ยินเสียงพระเจ้า ก็คือเราถูกแยกออกนะครับ มันเหมือนมีกำแพงของความบาปนะครับ เป็นตัวกั้นความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้า นั่นคือรากฐานที่สำคัญที่สุดนะครับ เพราะถ้าวันนี้นะครับ เราอยากเห็นพระเจ้า เราอยากพบพระเจ้า เราต้องเป็นคนที่มีใจสะอาดนะครับ แล้วก็มีมือสะอาด ก็คือเราต้องมีความคิดนะครับ จิตใจหรือจิตวิญญาณที่สะอาดที่บริสุทธิ์นะฮะ ไม่ได้เป็นคนที่เต็มไปด้วยความคิดที่ไม่ไม่ชอบธรรมนะครับ ไม่ถูกต้อง และข้อสำคัญมือนะ มันเอ่อเขาเรียกว่าแสดงถึงนะครับ การกระทำของเรา ซึ่งทั้งหมดนะครับ มันเราจะกระทำตามความคิดของเราในใจ เพราะเราคิดอะไรนะ เราก็จะทำแบบนั้น เพราะนั้นข้อสำคัญนะครับ เราจะพยายามไม่ทำบาปด้วยร่างกายของเรา ด้วยการกระทำของเรายังไงก็ตาม แต่ถ้าความคิดเรายังคงสกปรกนะ เรายังคงเอ่อมีความคิดลบ มีความคิดบาปนะครับ เราก็จะทำตาม ความคิดนะครับ ตามจิตใจของเรา เพราะนั้นกำลังจะบอกว่าแก้ให้ตรงจุดนะครับ mindset นะหรือการคิดหรือความคิดของเราจะคิดยังไงที่มันจะถูกต้อง ก็คือคิดตามพระวจนะคำของพระองค์ ตามถ้อยคำของพระองค์ อันนั้นถูกต้องแน่นอน เพราะนั้น เอ่อ เราจะเห็นเลยว่า พระคำของพระเจ้านะครับ และการที่เราจะได้รับ รับรู้เรียนรู้นะฮะและเข้าใจ ในถ้อยคำของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าพระวจนะคำของพระเจ้าจะเป็น เอ่อ เข็มทิศนะครับ จะเป็น เอ่อ โคมสองเท้าเรานะครับ ที่ เหมือนที่อาจารย์แดงเคยแบ่งปันนะครับ พระคำของพระเจ้าเหมือนเป็นป้ายบอกทาง นะฮะ ว่าไปทางนี้นะไปสวรรค์ไปทางนี้ไปในทางที่ถูก ไป ตามนี้นะจะไปไหนอย่างไรนะครับ เราเลือกได้ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกอะไรครับวันนี้ เราจะเลือกที่เราจะตามใจตามความคิดเราเอง ตามเนื้อหนัง ตามโลกียวิสัยนะ ความต้องการของเรา ในฝ่ายร่างกาย ในฝ่ายเนื้อหนัง นะ ซึ่งบอกเลยว่า เอ่อ เนื้อหนังเนี่ยนะฮะ มัน มันก็คือเนื้อหนังอ่ะ มัน มัน มันไม่มีทางที่แบบ <coughs> เราจะ พยายามทำดีแค่ไหนก็ตามอ่ะ เราก็ไม่ได้ไปสวรรค์ แต่วันนี้เราไม่ได้ เราไม่ได้มาพูดถึงเรื่องว่า เฮ้ย เราจะไปสวรรค์หรือไม่ได้ไปสวรรค์ แต่กำลังจะบอกว่าเราอ่ะ จะพบพระเจ้าได้ยังไง ก็พระเจ้าอยู่สวรรค์ไงฮะ เราไม่รู้หรอกนะว่าสวรรค์จะอะไรยังไง เราจะได้ไปหรือเปล่า หรือว่าไปแล้วจะเป็นยังไง มันเกินจินตนาการของเราไป ถ้าวันนี้เราจะพูดในมุมว่าเราอยากไปสวรรค์ แต่ภาพใหญ่ที่พระเจ้าบอกเรานะครับ ใน ในหลายต่อหลายตอน หลายต่อหลายข้อนะครับ ก็คือ ให้เราไปพบพระเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราจะพบพระเจ้าเราก็ต้อง มีใจที่สะอาดนะครับ มีมือที่สะอาด เราก็จะพบพระเจ้าได้ เพราะฉะนั้นหลายคน ก็ยังอยู่ในวนเวียนของ โอ่งใบหนึ่งนะฮะ เหมือนเรา เป็น เอ่อ เรือลำเล็กๆในโอ่งนะครับ ก็พายวนไปวนมาก็อยู่ในโอ่งที่เดิมครับ เพราะฉะนั้น วันนี้เราจะ เข้าใจมากขึ้นนะครับ แล้วเรา เราจะไม่เพียงแค่เราพยายาม เพราะถ้าการพยายามของเรานั้นมันช่วยให้เรา พบ พระเจ้าได้ นะ ถึงเวลานั้นเราไม่ต้องพึ่งพระเจ้าเลยใช่ไหมฮะ เราก็แค่ทำดี พยายามทำดีเราก็พบพระเจ้าแล้ว มันอันนั้น ไม่ใช่พระประสงค์ของพระเจ้าในเราเลยนะพระองค์ปรารถนาให้เราพึ่งพาพระองค์เสมอ และก็ไม่ใช่พึ่งพาความรอบรู้ หรือ การพยายามทำดี นะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่า ศาสนาเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าเขาจะทำดีพยายามทำดีแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายเขาก็ต้องลงบาป เพราะว่ามันไม่ถูกทางครับ นะฮะบางสิ่งบางอย่างมันควรจะต้อง ไม่ไปแท็บเอาไว้นะครับไม่ไปแอบเอาไว้ไม่ไปซ่อนเอาไว้ไม่ไปกดมันไว้แล้วก็บอกว่า อันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่ควรทำแต่มันผิดจากการทรงสร้างของพระเจ้าครับ มันจึงทำให้ถึงเวลาสุดท้ายแล้วเห็นไหมฮะตอนนี้เราก็จะเห็นข่าวมากมายที่แบบ บุคคลเหล่านั้นนะฮะเขา ล้มลงในบาปเพราะว่ามันแอบเอาไว้ มันไม่ได้เกิดมาจากความ เข้าใจแล้วก็ความตั้งใจจริงๆแต่ว่าเขาต้องทำโดยที่เขาก็ไม่รู้ตัวว่าต้องทำไปทำไม นะต้องถือบรรพชิต ต้องต้องครองชีวิตโสดอะไรแบบนี้ เพื่ออะไรสุดท้ายก็ล้มกันหมดนะยิ่งสูงยิ่งล้มเห็นไหมฮะ ก็ว่ากันไปนะฮะขอบคุณพระเจ้าให้เราอธิษฐานกันดีกว่าวันนี้ เริ่มต้นด้วยการที่เราจะ ไม่นะครับ ปล่อยตัวปล่อยใจ ไปตามเนื้อหนังไปตามความคิดของเราที่มันเป็นความคิดของโลก เป็นความคิดที่มันไม่ถูกต้องนะครับในโรมบทที่สิบสองบอกว่าไงฮะให้เราถวาย ตัวของเราเองนั้นเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิต ที่บริสุทธิ์นะฮะ แล้วก็อย่าตามอย่างคนในยุคนี้นะครับตามได้ไหมฮะคนในยุคนี้ ลองมองไปข้างนอกสิครับโอ้โหมีแต่เรื่องน่าขยะแขยง มากมายให้เราอธิษฐานด้วยกันครับเริ่มต้นในเช้านี้ด้วยกัน โอ้ข้าแต่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์เจ้าค่ะ วันนี้ลูกๆของพระองค์ทุกคนพระองค์เจ้าค่ะที่ได้เข้ามา เพื่อที่จะ นมัสการเพื่อที่จะฟังถ้อยคำของพระองค์ เพราะว่าถ้อยคำของพระองค์นั้นเป็นโคมสองเท้าเป็นเข็มทิศนำทางชีวิตของเรา พระองค์เจ้าค่ะวันนี้ เราได้เรียนรู้มากขึ้นจากเมื่อวาน และพรุ่งนี้เราจะได้เรียนรู้มากขึ้นจากวันนี้ขอพระองค์เพิ่มเติมเรา เหมือนที่พระองค์นั้นตั้งใจที่จะสร้างเราให้ดีที่สุดและดียอดเยี่ยม เพื่อเป็น พระฉายของพระองค์เป็น สิ่งทรงสร้างที่สำแดงถึงความเป็นพระเจ้าในเราที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักเต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตา และการ สามัคคีกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพระองค์เจ้าค่ะโอ้วันนี้พระองค์เจ้าค่ะเมื่อเรามองไปข้างนอก โลก ช่างเลวร้าย ยิ่งไม่น่าอยู่มากขึ้นเรื่อยๆพระองค์เจ้าค่ะ ตามถ้อยคำของพระองค์ที่ได้บอกกับเราว่าในยุคสุดท้ายนี้ก็จะเต็มไปด้วย ความชั่วความบาปการเห็นแก่ตัวการฆ่ากัน การลามกต่างๆพระองค์เจ้าค่ะ โอ้ขอพระเจ้าปกป้องเรา ที่เราจะ ไม่หลงไปกับ คนหมู่มากพระองค์เจ้าค่ะถึงแม้เวลานี้เราเป็นคนหมู่น้อย แต่เรายังคงยึดมั่นในถ้อยคำของพระองค์ โอ้ขอพระเจ้าได้โปรดที่วันนี้เราทุกคนพระองค์เจ้าค่ะที่ได้ยินและได้ฟังเสียงนี้ คำอธิษฐานนี้ ที่เรานั้นจะไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้ฟังพระวจนะของพระองค์แต่เราจะปฏิบัติตามและเราจะเกิดผลตามถ้อยคำของพระองค์ทุกข้อ ขอพระองค์เมตตาเราพระองค์เจ้าค่ะวันนี้เปิดตาใจฝ่ายวิญญาณเราที่เราจะ ยอมรับรู้พระองค์ในทุกทาง โดยเฉพาะการรับรู้ในถ้อยคำของพระองค์ ที่เราจะใคร่ครวญที่เราจะคิดแล้วคิดเล่าจนกว่าเราจะเข้าใจ แล้ว เอ่อ เพื่อที่เราจะให้ถ้อยคำนั้น มันมีชีวิต ในเราจริงๆพระองค์เจ้าค่ะมันเกิดขึ้นกับชีวิตเราจริงๆตามถ้อยคำของพระองค์เพราะถ้อยคำของพระองค์นั้นประกอบไปด้วยฤทธิเดชฤทธิอำนาจและความจริงทุกอย่างโดยไม่มีข้อย้อนแย้งโดยไม่มีข้อตำหนิใดๆเลย พระองค์ทรง ถูกต้องเสมอในถ้อยคำของพระองค์ และเป็นถ้อยคำที่เป็นเต็มไปด้วยความจริงและความบริสุทธิ์ ขอพระองค์ช่วยเหลือเราพระองค์เจ้าค่ะที่วันนี้เราทุกคนนั้น จะ รับรู้ในถ้อยคำของพระองค์ด้วย วิญญาณของเราด้วยความคิดจิตใจของเราจริงๆที่เราจะยอมจำนนและเราจะปฏิบัติตามพระองค์เจ้าค่ะอย่าให้เราเป็นเพียงแค่ผู้ฟังที่เข้าหูซ้ายและทะลุออกหูขวาโดยที่ พระคำไม่สามารถทำอะไรเราได้เลยพระองค์เจ้าค่ะแม้กระทั่งจะหยิกเราเราก็ไม่รู้สึกอะไรเพราะว่ามันหนามากจนเราไม่เจ็บ โอ้ขอพระเจ้าเมตตาเราพระองค์เจ้าค่ะที่วันนี้หัวใจของเรานั้น ที่เต็มไปด้วยหัวใจหินจะถูกถ้อยคำของพระองค์นั้นทุบแตกพระองค์เจ้าค่ะ สลายออกแยกออกพระองค์เจ้าค่ะที่ เราจะเห็นเนื้อใน ที่หัวใจของเรานั้น จะเป็นเนื้อพระองค์เจ้าค่ะมีชีวิตมีจิตใจ ไม่แข็งกระด้างอ่อนนุ่มมีความรู้สึก ให้เป็นอย่างหัวใจที่พระองค์นั้นสร้างเรา อย่างแท้จริงพระองค์เจ้าค่ะไม่ว่าวันนี้ใครจะทำอะไร อย่างไรก็ตาม ขอให้ พระองค์นั้นได้โปรดที่จะช่วยเหลือเราทุกคนในทุก ในทุก ในทุกอวัยวะในพระกายนี้ของคริสตจักรนี้พระองค์เจ้าค่ะ ที่เราจะถูกพระองค์นั้นเขย่าขึ้นตื่นขึ้นหรือเร้าใจอะไรบางอย่าง พระองค์เจ้าค่ะที่จะให้เกิดเป็นการกระทำ ที่สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระองค์ และพระประสงค์ของพระองค์ในชีวิตของเรา โอ้พระองค์เจ้าค่ะ ช่วยเราทุกคนที่เราจะตื่นขึ้น ที่เราจะไม่เป็นอย่างเดิมที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงที่เราอยากจะแสวงหาพระเจ้าจนกว่าเราจะพบเราจะไม่ยอมเลิกลาพระองค์เจ้าค่ะโอ้เราทำอะไรสิ่งอื่นได้อีกมากมายเยอะแยะในแต่ละวันแต่ละวันพระองค์เจ้าค่ะแต่เราไม่ได้สนใจพระองค์เราให้พระองค์มาทีหลังเสมอ โอ้พระเจ้าวันนี้ขอพระเจ้าทำงานในหัวใจของเราทุกคนพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะให้พระองค์นั้นเป็นที่หนึ่งในใจเราจริงๆเมื่อเราตื่นขึ้นในแต่ละวันพระองค์เจ้าค่ะเราจะให้พระคำของพระองค์มาก่อนให้การอธิษฐานมาก่อน ที่จะให้กับพระองค์มาก่อนจริงๆพระองค์เจ้าค่ะแล้วเราจะเห็นเลยว่าเมื่อเราให้พระองค์มาก่อน พระองค์จะทรงครอบครองตลอดทั้งวันนั้นตลอดชีวิตของเราไม่ว่าเราจะทำอะไรพระองค์ก็อยู่ด้วยกับเราจะจะทำให้เรานั้นรู้สึกว่า และเข้าใจว่า พระองค์นั้น อยู่ด้วยกับเราและพระองค์รักเราจริงๆพระองค์จะปกป้องเราในทุกๆเรื่องพระองค์จะนำ เอ่อ พระองค์จะนำเสียงพระองค์จะ พูดกับเราในใจเสมอว่า ไม่ต้องทำสิ่งนี้ไม่ต้องเลือกสิ่งถูกไม่ต้องเลือกสิ่งนี้ไม่ต้องระวังตัวหรือใดๆก็ตามพระองค์เจ้าค่ะข้อสำคัญคือเราจะได้รับเราจะได้รับความเข้าใจหรือสติปัญญาที่มาจากพระองค์จริงๆพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะเข้าใจ ใน พระวจนะคำของพระองค์ต่างๆในแนวลึกมากขึ้นกว่าเดิมอย่างอัศจรรย์ โอ้ลูกขออธิษฐานและขอบคุณพระองค์ล่วงหน้าสำหรับ พี่น้องของเราและเวลานี้ลูกขออธิษฐานเผื่อ วันอาทิตย์พระองค์เจ้าค่ะที่เราได้มีการนัดหมาย ที่จะประชุมคริสตจักรอย่างเป็นทางการ เท่าที่ลูกทราบมา ไม่เคยมีมาก่อนพระองค์เจ้าค่ะโอ้ขอพระองค์อยู่ด้วยกับเราซึ่งพระองค์อยู่ด้วยแน่ๆ ขอพระองค์นำเราในทุกขั้นตอน ขอพระองค์ได้โปรดทำงาน ในหัวจิตหัวใจของพี่น้องเราทุกคนพระองค์เจ้าค่ะที่จะใช้โอกาสนี้ถ้าเรารักใครนะครับเราปรารถนาดีกับใครที่เป็นสายสัมพันธ์ที่พี่พี่น้องของเรา แต่เก่าก่อนพระองค์เจ้าค่ะที่จะให้เขานั้น ได้ประสานงานได้ประชาสัมพันธ์ได้บอกได้ชวน ที่จะให้พี่น้องของเรานั้นตื่นขึ้นและให้ความสำคัญกับคริสตจักรให้ความสำคัญกับพระเจ้า พระองค์เจ้าค่ะว่าเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา ขาดพระองค์แล้วเราทำสิ่งใดไม่ได้เลยจริงๆ ขอพระองค์เมตตาเราพระองค์เจ้าค่ะที่วันอาทิตย์นี้จะเต็มไปด้วยการทรงสถิตของพระเจ้าและจะเต็มไปด้วยพี่น้อง ที่หิวกระหายหาความชอบธรรมของพระองค์ ข้อสำคัญคือเขาจะไม่พลาดโอกาสแห่งพระพรในวาระนี้พระองค์เจ้าค่ะที่เราจะ ถูกพระองค์นั้นหล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นพระกายที่เติบโตและเข้มแข็งและเกิดผลพระองค์เจ้าค่ะจริงๆเราจะเป็นผู้เชื่อที่เชื่อเป็นผู้เชื่อแท้พระองค์เจ้าค่ะไม่ใช่เป็นผู้เชื่อเพียงแค่เราพาตัวเองมานั่งที่โบสถ์แล้วเราก็บอกว่าเราเป็นคริสเตียน โอ้ไม่เลยพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์เมตตาเราพระองค์เจ้าค่ะในวันอาทิตย์เราจะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ อยู่ในการครอบครองอยู่ในการทรงสถิตของพระองค์อย่าให้ จุดจุดใดอวัยวะหนึ่งอวัยวะใด ที่จะต้องไม่เข้าพวกที่จะต้องแหกคอกหรือเอ่อถูกปิดตาปิดใจปิดหูพระองค์เจ้าค่ะที่จะไม่ยอมรับรู้และข้อสำคัญขอพระองค์ทรงเจิมปาก และเปิดหัวใจของทุกคนออกพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะร่วมแสดงความคิดเห็นต่างๆเพื่อประโยชน์หรือการขับเคลื่อนของคริสตจักรพระองค์เจ้าค่ะเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์และเพื่อการเกิดผลและ เต็มไปด้วยการเชื่อฟังในถ้อยคำของพระองค์และทำตาม พระองค์เจ้าค่ะที่เราอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อและการไว้วางใจในพระเจ้าไม่ได้ไว้วางใจในความคิดของเราเองไม่ได้ไว้วางใจในรถลบในสิ่งที่เรามีหรือเนื้อหนังของเรา โอ้ขอพระเจ้าเมตตาและขอพระองค์ทรงครอบครองและขอเป่าประกาศในนามพระเยซูคริสต์ว่า พระบิดาปลดปลดปล่อยทูตสวรรค์ ไป นำคนในสายสัมพันธ์ในคนที่เหมาะสมและถูกกับวาระนี้พระองค์เจ้าค่ะที่เขาจะได้รับการ ฟื้นฟูขึ้นใหม่ โอ้ที่เขาจะยอมตายต่อตัวเก่าและเขาก็จะได้รับการชุบชีวิตขึ้นใหม่กับพระองค์ เพราะเราประกาศที่เราจะติดตามองค์พระเยซูคริสต์ พระองค์เป็นอย่างไรเราก็เป็นเช่นนั้นพระองค์ ถูกตรึงบนไม้กางเขนเราก็ถูกตรึงและเราก็ฟื้นขึ้นกับพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงฟื้น ขึ้นมาก่อนเป็นต้นแบบเป็นปฐมบทเป็นแบบอย่าง เป็น ผู้ตั้งต้นการดีเราก็ต้องตายต่อตัวเก่าแล้วเราก็ฟื้นขึ้นมากับพระองค์โอ้ข้าพเจ้าทั้งหลายนั้นตายทุกวันแต่พระองค์นั้นอยู่ในข้าพเจ้าสิ่งนี้คำพูดนี้ประโยคนี้ขอให้อยู่ในชีวิตของเราจริงๆที่เราจะยอมตายต่อตัวเก่าจริงๆพระองค์เจ้าค่ะวันนี้มันอยู่แค่เรายอมรับหรือไม่เท่านั้นเองพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ได้โปรดที่จะช่วยเหลือเราทุกคนพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะยอมรับความจริง และเราจะเอาความจริงนั้นออกมาแล้วถวายมอบให้กับพระองค์พระองค์เจ้าค่ะเพราะความจริงจะปลดปล่อยเราให้เราเป็นไท ความจริงของพระวจนะของพระเจ้าจะปลดปล่อยเราให้เราเป็นไทโอ้ขอพระเจ้าปลดปล่อยเราพระองค์เจ้าค่ะจากพันธนาการต่างๆมากมายที่เหนี่ยวรั้งเราที่ ผูกมัดเราพระองค์เจ้าค่ะที่ทำให้เรานั้นไม่สามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าได้ โอ้เราขอมอบพี่น้องของเราและทุกคำอธิษฐานเหล่านี้และขอพระโลหิตของพระองค์นั้น ปกคลุมทุกคำอธิษฐานที่จะไม่ถูกมารนั้นขัดขวางหรือลักหรือขโมยช่วงชิงเอาไปพระองค์เจ้าค่ะเกียรติทั้งสิ้นเราขอถวายแด่พระองค์สำหรับในเช้านี้แล้วนับจากนี้เราจะอธิษฐานเผื่อหัวข้อต่างๆขอพระองค์เมตตาขอพระองค์ทรงเงี่ยพระกรรณที่จะฟังถ้อยคำ อธิษฐานของลูกๆของพระองค์และขอพระองค์ทรงตอบเราขอเฝ้าและจับตาด้วยความหวังใจและด้วยความเชื่อ ว่าพระองค์นั้นจะตอบเมื่อถึงเวลาเวลาที่สมควรและเหมาะสมและพระองค์จะตอบเกินคำที่เราอธิษฐานทูลขอพระองค์อย่างแน่นอนเราอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ด้วยกันในเช้านี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
อาเมน